แป๊บเดียวแป๊บเดียว แล้วก็ปิดวงแล้ว
สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับทุกท่าน พบกับช่องหมิวชวนทำกินเช่นเดิมค่ะ วันเสาร์ที่ 27 เมษายน พศ 2567 ก็แอนน่ารักเป็นกำลังใจให้กับทีมงานหมอลำใจเกินร้อยทุกท่านเลยนะคะ ให้รางวัลน้ำใจเป็นขวัญและกำลังใจให้กับทีมงาน เดินทางไปแสดงต่อซอแอนทำดีมากๆ ต้องชื่นชมเลย บอสบอยก็ได้อัปเดตโพสต์ ก่อนไปทำงานแสดงต่อครับ ให้กำลังใจลูกๆทีมงานเติมพลังให้กันเสมอ อดทนเอาเด้อ อีกบอกกี่เดือนเราจะได้พักกันแล้ว เชื่อว่าทุกคนเก่งมากๆอยู่แล้ว บอสบอยก็ได้ใส่อีโมจิสู้ๆ3อัน สมกับเป็นผู้นำสุดยอดมากเลยค่ะซอแอนและบอสบอยนี้รักลูกทีมจริงๆ แล้วก็ลูกทีมแต่ละคนนี้ได้รับขวัญและกำลังใจจากซอแอน เป็นอีกหนึ่งภาพที่ดูแล้วประทับใจ ลูกทีมไหว้กันอย่างสวยงาม ไม่กี่เดือนเนาะก็จะปิดวงแล้วแม่ๆทุกท่านก็เป็นกำลังใจให้ทีมหมอลำใจเกินร้อยทีมอรดีแบนด์ด้วยนะคะ ชื่นชมความน่ารักของซอแอนและบอสบอย จากที่บอสบอยโพสต์ไปแม่แม่ FC เข้ามากดไลค์มากกว่า 10,000 นะคะ แสดงความคิดเห็นกันมากมาย มีแม่แม่บางท่านแฟนตัวยงก็ได้เม้นให้กำลังใจ บอกว่าขอให้สองผู้นำทีมงานหมอลำใจเกินร้อยบอสบอยศิริชัยซอแอนอรดี พร้อมด้วยครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป สุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์มั่งมีสีสุข กิจการรุ่งเรือง ยิ่งยิ่งขึ้นไป มีแต่คนรักและเมตตางานปังๆดังๆ ยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ เป็นคอมเมนต์ที่สุดยอดมากเลยใจเกินร้อยทำดีมากๆ ไม่แปลกใจทำไมใจเกินร้อยมีแต่คนรัก และปังตลอด ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอลาก่อน ขอบคุณข้อมูลดีๆ จากบอยสิริชัย ขอบคุณ FC แฟนคลับที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ